หลังจากที่เราดูวิธีการใช้งานพวกฐานข้อมูลออนไลน์กันไปแล้วนะคะ ทีนี้นักศึกษาอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้พวกหนังสือภาษาไทยนะคะ ที่เป็นตัวเล่มหรือว่าหนังสือที่เป็น ebook ที่เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะใช้งานตรงไหนได้นะคะ บางทีจริงๆแล้วเนี่ยในตัวในส่วนของตัว Search เอ็น เอ็ม ยู ตรงนี้นะคะ มันก็สามารถหาหนังสือได้ เพียงแต่ว่าข้อมูลตรงนี้มันจะเยอะมากมายนะคะ เพราะว่า ตัว Search เอ็น เอ็ม ยู เนี่ยนอกจากจะหาข้อมูลนะคะ ที่ห้องสมุดเรามีแล้วเนี่ยเขาก็ยังหาข้อมูล ที่ห้องสมุดอื่นมีด้วย บางทีการหาหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ย มันก็จะไปโชว์ว่าอ๋อตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีอ่ะแล้วมันก็คือจะดูยากนะคะ เพราะว่าข้อมูลมันจะเยอะมาก แต่นี้ก็เลยจะให้นักศึกษานะคะไปทดลองหา ค้นหาหนังสือตัวเล่มสำหรับยืมคืนนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ห้องสมุดแล้วเนี่ย เราอยากยืมหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ในห้องสมุดที่คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณนะคะ ก็ให้เรามาที่ค้นหาหนังสือตัวเล่มสำหรับยืมคืนตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย ระบบก็จะเปลี่ยนมาอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกกันว่าระบบห้องสมุด Koha นะคะ จะแยกเอาไว้เลยสำหรับการหาหนังสือที่เป็นตัวเล่ม หรือว่าการหาหนังสือ ebook นะคะ ที่ห้องสมุดของเรามีก็จะใช้งานง่ายนะคะ เข้ามาหน้าแรกเนี่ย ข้างบนเนี่ย ในตรงกลางเนี่ยจะเป็น New Book แล้วนะคะ อันนี้นักศึกษาก็สามารถ จิ้มจิ้มดูก็ได้ ตรงตรงรูปหน้าปกตรงเนี้ย จะเป็นลักษณะว่าหนังสือเข้าใหม่ แล้วก็หนังสือที่มีการยืมคืนนะคะ เวลานักศึกษาไปขึ้นวอร์ดอย่างเงี้ย เรียนเหมือนกันนะคะ อยู่วอร์ดเดียวกันเนี่ยดูตรงนี้ได้เลยว่า หนังสือที่เพื่อนยืมแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือสามารถคลิกได้นะคะ ตรงนี้คือสามารถคลิกได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นเรื่องนี้ละกัน แนวทางการดูแลผู้ป่วยนะคะโรคปลอกประสาทนะคะนี่ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ระบบก็จะปึ้งขึ้นมานะคะ เป็นข้อมูลของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อเรื่องนะคะ นี่ชื่อเรื่องว่าแนวทางการดูแลผู้ป่วยโรคปลอกประสาทของระบบประสาทส่วนกลางสำหรับแพทย์นะคะ ชื่อผู้แต่งนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นปี สองห้าหนึ่งหก นะคะ ตรงด้านล่างตรง Item Type นี้นะคะ ก็จะบอกเลยว่าหนังสืออันเนี้ยเป็นหนังสือนะคะ Current Library ก็คือมีให้บริการอยู่ที่เกื้อการุณนะคะ Status Available ก็หมายความว่าหนังสือเล่มนี้ยังอยู่บนชั้นนะคะ ในหมวดหมู่ ดับเบิลยู แอล สามหกศูนย์ เอ็น เก้าสองเจ็ด สองห้าหกหนึ่ง ตรงนี้คือเลขเรียกหนังสือนะคะ ถ้านักศึกษา อาจจะดูหนังสือเล่มนี้จากที่ไหนมาก็ได้ หรือว่าบนบอร์ดหรือว่าจากที่อื่นนะคะ แต่เวลาเราจะมายืมหนังสือในห้องสมุดเนี่ย นักศึกษาจะต้องจดเลขตรงนี้มานะคะ เพื่อที่ว่าจะไปหาได้จากบนชั้นนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าแคปมาเนี่ยแคปมาแค่นี้เราก็ต้องมาหาดูดีว่าเลขเรียกหนังสือมันอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะเวลาในการหาหนังสือเนี่ยเราจะหาจากเลขเรียกหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปดูในหน้า Home ใหม่นะคะ ก็คือหน้าแรก ถัดจาก New Book ลงมาเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าแคตตาล็อกนะคะ Category เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนว่าเราแยกให้แล้วว่า เรามีหนังสืออะไรบ้าง โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้กันแบบก็คือหนังสือทั่วไปนะคะ แล้วก็หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หนังสือทั่วไปก็คือจะเป็นหนังสือตำรานะคะ ที่เป็นตัวเล่มๆเนี่ยมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ ก็จะอยู่ในหมวดนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็หนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ส่วนใครก็ตามที่มีคำค้นอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์คำที่เราต้องการนะคะ ไปตรงนี้ได้เลย แต่อันเนี้ยตอนนี้เราถือว่าอ้าวยังไม่มีคำค้นแล้วกันเนาะ เราอยากจะลองดูเหมือนกันว่า หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าคลิกเข้าไปแล้วจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วลองคลิกเข้าไปดู อ่า เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ ตอนนี้เรามีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ebook เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เล่มนะคะ ก็คือจะเป็นชื่อเรื่องนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวกรองเหมือนกัน โดยปกติเนี่ยเขาก็จะแยกให้ว่าเป็นผู้แต่งนะคะ เป็นประเภทของหนังสือนะคะ มี General Book General Book ก็คือหนังสือตำรา นั่นหมายความว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ บางเล่ม บางรายการเราก็จะมีรูปแบบที่เป็นตัวเล่มด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ภาษาก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้ลองไปดูภาษาไทยก่อนเนาะ ตรงข้างหน้าเนี่ยมันก็จะปนปนกันทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ให้เราเลือกภาษาไทยเลย เพราะเราอยากรู้ว่า ebook เนี่ยที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ebook ที่อยู่ในตัว Koha เนี่ยจะมาจากสองฐานข้อมูลนั่นก็คือฐานข้อมูล ซี ยู อี Library แล้วก็ ซี เอ็ด นะคะ รายการที่หนึ่งโผล่มาแล้วนะคะ นี่ สองพัน สำนวนไทยนะคะ ปีหนังสือปี สองห้าห้าหก อันนี้หนังสือก็อ่ะ เก่าหน่อยนะคะ แต่ว่าสำนวนไทยเนี่ยมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะกี่ปีมันก็คือมันเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ มีชื่อเรื่องเสร็จให้เราเลือกลงมาดูนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Online Access อยู่ก็คือจะเป็นจากฐานฐานข้อมูล ซี ยู อี Library นะคะ ถ้านักศึกษาสนใจที่อยากใช้คลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าถ้าเราใช้ในหน้าเว็บไซต์อยู่เนี่ย อย่างเนี้ยเป็นหน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมคะ พอเวลาเราคลิกคลิกตรง ซี ยู อี Library มาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปใหม่นะคะ อ่า เราสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็คลิก ซี ยู อี Library นี่นะคะ ก็จะเข้าสู่หนังสือเล่มนี้เลย นะคะ เรียบร้อย หนึ่งเล่มก็คือหนังสืออันนี้มีหนึ่ง copy นะคะ ลักษณะเดียวกันมันก็เหมือนกับว่าการเรายืมหนังสือบนชั้นนั่นแหละ ถ้าเรามีหนังสือห้าเล่มก็คือจะมีเพื่อนยืมได้ห้าคนนะคะ อย่างเนี้ยหนึ่งเล่มก็คือจะยืมได้หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะยืมต่อเนี่ย ก็ต้องรอให้เพื่อนเนี่ยคืนก่อนนะคะ ถึงจะยืมได้ อ่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเข้าใช้ยืมหนังสืออันนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะคะ นี่ เมลนะคะ อ่าก็ให้เราใช้เมล เอ็น เอ็ม ยู นะคะ ในการกรอกตรงนี้เลย ก็คือเป็น เป็น เป็นเมล เอ็น เอ็ม ยู ของนักศึกษานะคะ ส่วนรหัสผ่านก็คือรหัสนักศึกษานะคะ แล้วก็คลิกลงชื่อเข้าใช้ ถ้าใครที่ยังแบบว่าเออก็ใส่เมลไปแล้ว ใส่รหัสผ่านไปแล้ว แต่มันขึ้นว่าเออไม่พบผู้ใช้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้เราเลือกลงทะเบียนได้นะคะ ลงทะเบียนก็คือ จะขึ้นมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เรากรอกเมลนะคะ ที่ลงท้ายด้วย เอ็น เอ็ม ยู แล้วก็ยืนยันไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหมือนว่ามี activate code นะคะ ไปที่เมล แล้วเราก็ไปเอาตัว activate code นั้นมา ลงทะเบียนในนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า แจ้งนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดใครใช้ระบบ Koha ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถ้าเราคลิกตัว ซี ยู แล้วเนี่ย มันจะพาไปที่แอปพลิเคชันนะคะ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะคะ ทั้ง i อ่าอะไรนะ iPhone เขาก็เรียกว่า App Store ใช่ไหมคะ แล้วก็ใน Google Play ถ้าเป็น Android ก็มีก็คือไปดาวน์โหลด มากันก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเข้า Koha ก็ได้ในตัว ซี ยู เขาก็จะมีหนังสือแบบนี้เหมือนกัน แต่ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้นักศึกษาลองดูว่าถ้าเป็นหนังสือที่เป็น e-book นะคะ ให้ดูstatus ตรงนี้ว่าเป็น Online Access นะคะ คลิกเข้าไปก็จะเข้าชื่อสู่หนังสืออันนั้นเลย แล้วก็ในส่วนของหนังสือ e-book เนี่ยเรามีไม่ได้มีหนังสือเรียนอย่างเดียวนะคะ เรามีหนังสืออย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยให้นักศึกษาทดลองอ่านอย่างเรื่องเนี้ย ก็น่าจะเป็น นิยายเนาะถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรเราก็ลองคลิกนะคะ ซี ยู e Library ไป นะสงครามซอมบี้ที่ perfect นะคะ อันนี้เราก็สามารถทดลองไปได้นี่มีคนยืมไปแล้วนะคะสองครั้ง แล้วก็ ตัว e-book พวกนี้ยืมได้นะคะ คนละสามเล่มห้าวันนะคะ การการการยืมพอครบห้าวันแล้วเนี่ยระบบก็คือจะเด้งออกเอง การยืม e-book ตรงนี้ไม่เสียค่าปรับนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายืมหนังสือที่เป็นตัวเล่มเนี่ยจะมีค่าปรับวันละห้าบาทนะคะนักศึกษาหนึ่ง หนึ่งท่านเนี่ยสามารถยืมหนังสือได้เจ็ดเล่มนะคะสิบวัน ถ้าส่งช้าวันละห้าบาท อันนั้นสำหรับตัวเล่มนะคะ แต่ถ้าเป็น e-book เนี่ยยืมได้คนละสามเล่ม นะคะกำหนดคืนคือห้าวัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือภาษาไทยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองกลับไปดูหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ นี่แล้วก็กดออก ให้ระบบมันเป็นหนังสือภาษาอังกฤษกลับมานะคะ อ่า อันนี้เลยรายการแรกนะคะ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ จะเห็นได้ว่าตรง Online Access จะมีคำว่า EBSCOhost นะคะ วิธีการใช้ก็เหมือนกันก็คือ คลิกที่ EBSCOhost ไปเลย แต่เหมือนเดิม ถ้านักศึกษา Login OpenAthens อยู่แล้ว จะเข้าระบบได้เลยนะคะ คือจะเข้าสู่หนังสือเล่มนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องล็อกอิน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะดูได้ ตรงซ้ายมือก็จะมีคำว่า พี ดี เอฟ Full Text นะคะอ่าและถ้าเราอยากถ้าเราอยากดู พี ดี เอฟ Full Text ก็คือกดได้เลยนะคะ ตรงคำว่า Full Download ในที่นี้มันเป็นโปรแกรม เป็นเหมือนกับโปรแกรมยืมหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ถ้านักศึกษาจะใช้ Full Download นักศึกษาจะต้องไปโหลดโปรแกรม Adobe Digital สักอย่างนี่แหละค่ะมาไว้ในเครื่องก่อน แล้วถึงจะกด Full Download ตรงนี้นะคะ การ Full Download ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรายืมหนังสือเล่มนี้เจ็ดวัน นะคะ ตัวหนังสือมันจะเข้าไปอยู่ในโปรแกรม Adobe Digital เนี่ย แล้วพอครบเจ็ดวันปุ๊บ หนังสือสลาย นะคะ ไม่อยู่ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ ไม่อยากใช้โปรแกรม ไม่อยากดาวน์โหลดเนี้ย ก็ให้เราคลิกที่ พี ดี เอฟ Full Text ตรงนี้ก็ได้ สามารถเข้าไปใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ chapter ได้ด้วย ตัวหนังสือที่เป็นอของ EBSCOhost อย่างเงี้ยเขาจะให้ limit ว่าการดาวน์โหลดแต่ละครั้งนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเล่มนะคะ ก็คือสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ อันนี้ก็คือเป็นหนังสือ ebook ปกตินะคะ ก็เปิดอ่านไปได้เรื่อยๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นสารบัญเป็น chapter นี่แหละ ถ้าเราอยากดูตรงไหนนะคะ อยากอ่านตรงไหนก็คือกระโดดข้ามได้เลย นะคะ ตรงนี้เป็นต้น นี่ก็จะเป็น รายการนะคะ อ่านไปเลย ถ้าอยากดาวน์โหลด ตรงท้าย chapter จะมีคำว่าดาวน์โหลด chapter อยู่นะคะ ถ้าเราคลิกระบบก็จะขึ้นมาว่า paper limit อ่า number of page available to download ก็หมายความว่าหนังสือเล่มนี้ดาวน์โหลดได้สูงสุดคือ หกสิบ แผ่นต่อครั้งนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราดาวน์โหลดไปแล้ว หกสิบ แผ่น แล้วอยากดาวน์โหลดอีกพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเปิดเล่มนี้แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปนะคะ วิธีการดาวน์โหลดก็คือเลือกนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาเฉพาะหน้าที่กำลังเปิดอยู่ หรือว่าเอาตั้งแต่หน้าที่เปิดถึงหน้าไหนนะคะ หรือว่าเอาทั้ง chapter เลยนะคะ ก็คือ โหลดได้ นะคะ นี่ก็คลิกดาวน์โหลดก็ก็ก็ลงเครื่องก็เป็น พี ดี เอฟ ปกตินะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ปิดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนในส่วนของหนังสือ ebook นะคะนักศึกษาก็คือลองคลิกเล่นๆดูก็ได้นะคะ เผื่อว่าอาจจะมีหนังสือที่แบบว่านักศึกษาเออสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตัว ebook เนี่ยเราก็ไม่ต้องมาที่ห้องสมุดหรอก เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็แค่โหลดแอปนะคะ แล้วก็กดกดกดดูสนใจเรื่องไหนก็ยืมไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาถึงที่ห้องสมุด ถ้าจะมาที่ห้องสมุดก็คือมายืมหนังสือที่เป็นตัวเล่มอย่างเดียวก็พอนะคะ อ่ะทีนี้เรากลับไปที่หน้าโฮมนะคะ แล้วก็ไปดูหนังสือทั่วไป ไปดูหนังสือทั่วไปกันอ่าอันนี้ก็จะเป็นหนังสือทั่วไปนะคะเราก็คลิกเข้าไปเนี่ยระบบก็จะโชว์ว่าเราจะมีหนังสือเนี่ยค่ะอยู่ที่หมื่นกว่าเล่มเยอะมากเลย แล้วก็เหมือนเดิม ปีนี้ปีสองห้าหกห้าใช่ไหมคะเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ มีหนังสืออะไรใหม่ๆบ้างไหม อ่าก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะตรงที่คำว่า title เนี่ยคือณปัจจุบันเนี่ยมันจะเรียงตามตัวอักษรก็คือกอไก่ขึ้นก่อนนะคะนี่กอไก่ขึ้นก่อนแต่ว่าเราไม่อยากรู้ว่ากอไก่ขึ้นก่อนเราไม่เอาเราอยากจะรู้ว่ามีหนังสืออะไรบ้างที่มันใหม่นะคะปีนี้ปีหกห้าก็ให้เราเลือกตรงนี้นะคะนี่ที่เขียนว่า title A to Z เนี่ยคลิกดอกดาวไป แล้วก็เลือกเป็น date แทนนะคะเป็น publication ก็คือเอาใหม่ที่สุดขึ้นมาก่อนก็คลิกเข้าไป อ่าระบบก็จะโชว์มาแล้วเห็นไหมคะ ชื่อหนังสือปีพศหกห้าขึ้นมาแล้วนะคะ หนังสือส่วนใหญ่หนังสือทุกเล่มจะอยู่ที่ถ้าเป็นตัวเล่มนะคะจะอยู่ที่เกื้อการุณนะคะห้องสมุดเกื้อการุณชั้นสามก็จะมีรูปภาพมาให้ด้วยนะคะนี่ สมมติว่าเราอยากอ่านเล่มนี้คู่มือเอาชนะภาวะสติแตกนะคะ ให้เราเข้าไปคลิกเข้าไปดูในรายการก่อนนะคะว่าเล่มนี้ยังว่างไหมถ้าว่างแล้วก็ค่อยมายืมแต่ถ้าไม่ว่างก็คือ รอให้หนังสือมันกลับมาที่ห้องสมุดก่อนแล้วค่อยค่อยกลับมายืมก็ได้วิธีการดูก็คือคลิกเข้าไปที่ชื่อเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา ดูตรงนี้นี่ มีไอเทมสามรายการก็คือหนังสือเล่มนี้มีอยู่ที่ห้องสมุดเกื้อการุณสามเล่มนะคะแล้วก็ว่างทั้งสามเล่มเลยอย่างเงี้ยเราสามารถมายืมที่ห้องสมุดที่เกื้อการุณได้แต่ถ้าหนังสือเล่มไหนที่ถูกยืมไปแล้วตรง status ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นวันที่ วันที่นั้นก็คือจะเป็นวันที่ที่หนังสือเล่มนี้ อาจะถูกคืนนะคะคือกำหนดคืนนั่นเองอย่างสมมติวันนี้มันวันที่อ่า ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบใช่ไหมคะถ้าถ้า status เนี่ยขึ้นขึ้นว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบก็หมายความว่าหนังสือเล่มนี้จะถูก คืนกำหนดคืนเนี่ยกลับมาที่ห้องสมุดก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบนะคะเราก็รอดูว่าถ้ามันเปลี่ยน status เป็น available แล้วเนี่ยก็คือว่างนะคะ ก็มายืมได้ที่ห้องสมุดนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการสืบค้นที่ง่ายเหมือนเดิมนะคะก็คือให้เราใช้ใช้คำนะคะที่ที่เราสนใจนะคะแต่ว่าชื่อหนังบางบางทีเวลานักศึกษาเนี่ย อาจจะมีแบบว่าไปขึ้นวอร์ดแล้วก็อาจารย์ให้หาให้หาพวกแบบว่าอาการของโรคกลุ่มของโรคที่มันยาวๆอย่างเงี้ยบางทีอ่ะข้อมูลตรงนั้นน่ะมันจะอยู่ในตัวเล่มมันจะอยู่ในบทของหนังสือถ้าเรา search ไปตรงเนี้ยอ่ามันอาจจะไม่พบนะคะหรือว่าถ้าถ้าถ้าเจอเนี่ย อ่ามันก็ต้องไปดูในบทนะคะเพราะว่าหนังสือปัจจุบันเนี่ยเราพยายามที่จะใส่สารบัญ ของหนังสือแต่ละเล่มเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะหาได้ได้ได้กว้างขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้งานนะคะ ฐานข้อมูลนะคะ Koha นะคะ วิธีการสืบค้นหนังสือตัวเล่มนะคะ ในห้องสมุดนะคะได้อย่างง่ายที่สุดเลย ยังไงเดี๋ยวนักศึกษาก็น่าจะได้ใช้งานกันอยู่ได้ใช้กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ทดลองทดลองก่อน ทดลองก่อนที่จะได้ใช้จริงนะคะ หรือไม่ก็เราลองไปหาดูว่า เอ๊ะ มี ebook อะไรที่มันสนุกสนุกน่าน่าอ่านนะคะ ที่นอกเหนือจาก การเรียนการสอนหรือว่าหนังสือที่มันเป็นทางวิชาการแล้วอยากรีแลกซ์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาหาหนังสือนะคะ ในตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ